ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ปาฏิหาริย์คดีตากใบ ต้องละหมาดฮายัต ได้ยินพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์เรื่องการติดตามจับกุมพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี และจำเลยคดีตากใบอีก 6 คนที่หลบหนี ซึ่งจะหมดอายุความ 20 ปี ในวันที่ 25 ตุลาคมอีก 2 วันข้างหน้านี้แล้ว เหมือนได้ฟังคนสิ้นคิดพูด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนามว่าทวีสอดส่องผู้นี้ ซึ่งเติบโตในชีวิตราชการประจำจนกระทั่งผันชีวิตเข้ามาสู่เส้นทางการเมือง และมีอำนาจวาสนาเป็นถึงรัฐมนตรีในทุกวันนี้ได้ หากดูปูมหลังก็จะรู้ว่า พันตำรวจเอกทวีมีวันนี้เพราะนายใหญ่ที่ชื่อทักษิณชินวัตรสนับสนุนอุ้มชูมาตั้งแต่ครั้งเป็นตำรวจกองปราบปราม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เข้าไปเกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรตั้งแต่เป็นตำรวจกองปราบปราม โดยเป็นทีมมือปราบของร้อยตำรวจเอกวรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และอดีตเลขาธิการพรรคไทยรักไทยคนแรก สมัยที่ร้อยตำรวจเอกวรชัย เจ้าของฉายามือปราบสายเดี่ยว เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในปี 2544 ยุครัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี จากนั้นในปี 2547 พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ก็ได้โอนย้ายข้ามฟากจากตำแหน่งรองผู้บังคับการกองปราบปราม ไปเป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ จนกระทั่งขึ้นสู่ตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ก่อนจะได้รับแต่งตั้งเป็นเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ในปี 2554 สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร และหลังจากนั้น ได้ลาออกจากราชการเข้ามาสู่แวดวงการเมืองในปี 2561 โดยร่วมก่อตั้งพรรคประชาชาติกับนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้ากลุ่มวาดะในเวลานั้น ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่า เวลาที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องให้สัมภาษณ์ในเรื่องที่จะต้องเลี่ยงเพราะพูดไปก็จะเข้าตัว ก็มักจะกล่าวเฉยไฉแถเถือกไปแบบน้ำขุ่นๆ พร้อมกับการทำตากระหลับกระเหลือกกรอกไปกรอกมา ไม่ยอมมองหน้าผู้สื่อข่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ ภาพนี้เห็นตั้งแต่ในช่วงที่อดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเป็นนักโทษเทวดาชั้น 14 เมื่อถูกสื่อถามเรื่องทักษิณครั้งใด พันตำรวจเอกทวีจะออกอาการ เพราะมีอำนาจดลบันดาลและเกี่ยวข้องโดยตรงในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สำหรับเรื่องการติดตามจับกุมจำเลยคดีตากใบก็เช่นกัน ผู้สื่อข่าวถามเรื่องโค แต่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องตอบเรื่องกระบือ ซึ่งถ้อยความที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมเมื่อวานนี้ นอกจากจะเป็นเรื่องที่พันตำรวจเอกทวีเคยให้สัมภาษณ์มาแล้วเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมสัปดาห์ก่อน เหมือนเปิดแผ่นเสียงตกร่องแล้ว ก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าไร้น้ำยา สิ้นเกียรติภูมิ และสิ้นศักดิ์ศรีของคนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผู้สื่อข่าวถามว่า คดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในอีกไม่กี่วัน หมดหวังที่จะนำคนผิดมาลงโทษแล้วใช่หรือไม่ พันตำรวจเอกทวีกรอกตากระหลับกระเหลือกเช่นเคยก่อนจะตอบว่า เรื่องนี้ทางฝ่ายตำรวจและหน่วยงานความมั่นคงพยายามที่จะทำอย่างเต็มที่ก็หวังว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ แค่คำตอบแรกของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้มีใจพักกับอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณอย่างมิแปรเปลี่ยน แม้จะอยู่คนละพรรคการเมืองก็ตาม ฟังแล้วก็หมดรูปหมดท่าและทำให้รู้สึกสิ้นหวังกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มีคุณหนูอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะตัวนายกรัฐมนตรีเวลานี้ใครก็เห็นอยู่แล้วว่าไร้สติปัญญาและขาดความรู้ความสามารถ จนถูกเรียกขานว่าเป็นนายก iPad พันตำรวจเอกทวีที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยังเป็นไปกับเขาอีกคนหนึ่งถึงขนาดต้องพึ่งพาปาฏิหาริย์มาช่วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งรอปาฏิหาริย์มาเป็นตัวช่วย ได้อ้างตัวเลขเก่าแบบท่องบทซ้ำเหมือนแผ่นเสียงตกร่องจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ว่าถ้าดูจากคนที่หลบหนีตอนนี้มีประมาณ 1,789 หมาย แต่ถ้าเป็นตัวคนจะเท่า 1,067 หมาย คือมีหมายที่ซ้ำกัน 722 หมาย และคนที่ถูกหมายจับส่วนใหญ่ไม่ใช่ข้าราชการ เป็นบุคคลที่เขาคิดว่าเขาต้องหลบหนี บางส่วนอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม และในเรื่องนี้มีที่ขาดอายุความ 140 ราย พันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติที่มีฐานเสียงในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีสสระบบเขตที่จังหวัดยะลานราธิวาสและปัตตานีรวมทั้งหมดถึง 7 คน ได้สรุปเรื่องการติดตามจับกุมตัวจำเลยคดีตากใบที่หลบหนีว่า ฉะนั้นการที่จะพิจารณาเรื่องใดต้องพิจารณาให้รอบด้าน สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ทุกหน่วยต้องทำให้เต็มที่ ในช่วง 2-3 วันนี้ ทุกคนต้องทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำแม้ว่าคนที่หนีไปจะมีการออกหมายจากตำรวจสากล ไปอยู่ประเทศไหนก็ให้เอาตัวมาได้ ถึงวันนี้คงพูดได้คำเดียวว่า อีก2 วันที่คดีตากใบจะหมดอายุความ ก็น่าจะต้องเชื่อตามที่พันตำรวจเอกทวีพูด คือรอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ส่วนเรื่องการออกพระราชกำหนดเพื่อชะลอหรือยืดเวลาไม่ให้คดีตากใบต้องหมดอายุความ 20 ปี ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ก็คงต้องรอปาฏิหาริย์ที่เป็นซุปเปอร์ปาฏิหาริย์อีกเช่นกัน จึงจะทำสำเร็จและมีผลบังคับใช้ได้ทันภายในเวลา 2 วันนี้ หากเป็นชาวพุทธทั่วไปก็คงต้องร้องอุทานออกมาแบบในหนังว่าอมิตตพุทธ แต่ถ้าเป็นคนไทยมุสลิมใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 85 ศพ จากโศกนาฏกรรมตากใบ เมื่อ 20 ปีก่อน ก็คงมีหนทางเดียวเท่านั้น คือทำละหมาดฮายัตเพื่อขอพรให้อัลลอฮ์ประทานให้ได้ดังประสงค์ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty